เป็น โตโยต้า อัลพาด 2.5 HYBRID นะครับ รถคันนี้เนี่ยจะควบคุมการทรงตัวได้ดีกว่าขับเคลื่อน2ล้อนะครับ EC Mirror นะ หรือว่าเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็รักสิ่งแวดล้อมด้วย 10 ไปเลยนะ อันนี้ไม่มีติเลยนะครับ เพราะว่า body เนี่ยสวยจัดเลยนะครับ ก็ดูแลที่ศูนย์ Pegasus ตลอดด้วยนะ รถคันนี้เนี่ยเจ้าของเป็นลำดับเดียวเลยมือเดียวป้ายแดงนะครับ สวัสดีเพื่อนๆผมครับได้แปลงหน้านะ เป็นตัวเจ้า ALPHARD SC นะครับปี 20 นะครับ หรือว่าโฉมปัจจุบันนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูดีกว่านะครับ ว่าเราได้ทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะไฟหน้านะครับ เราได้เปลี่ยนใหม่ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ 3 รุ่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะหลอดยังเป็นแบบ LED ด้วยนะ นี่สวยงามมากๆนะครับ ให้ความสว่างที่ชัดเจนสุดๆเลยนะ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ยังมีไฟ Daytime Running นะครับ ติดทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ เพราะมาในโคมเดียวกันเลยนี่ ไล่เรียงถัดมานะครับ ก็คือเจ้าไฟตัดหมอกเนาะ ไฟตัดหมอกนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับถือว่าไปต่างจังหวัดเนาะ เปิด4ดวงเนี่ยโทษทีข้างละ4ดวงนะครับ2ข้าง8ดวงเลยนะ ระหว่างชัดเจนจริงๆนะครับ ดูดีไซน์กระจังหน้าดีกว่านะครับ กระจังหน้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นกระจังหน้าที่อลังการมากๆ แล้วก็ ถ้าคนจะเลือกนะครับ ระหว่าง Vellfire กับ Alphard นะ ผมว่าคนส่วนใหญ่นะครับ 80% นะครับเขาชอบ Alphard เพราะว่าหน้าเขาเนี่ยจะสวยงามประมาณนี้ มันดูใหญ่ๆ เหมือน Transformer นะครับทำให้ดูรถมันทันสมัยนะ ประมาณนี้นะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยจะเหมือนตัวปัจจุบันเลย นี่สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต่อดีกว่านะครับว่าด้านข้างเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับไปดูกันเพื่อนๆ ด้านข้างนะ ผมจะเริ่มจากอย่างแรกนะครับ ก็คือเจ้าล้อแม็กดีกว่า ล้อแม็กเนี่ยเราได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นของตรงรุ่น SC โฉมปัจจุบันนะ จะเป็น 5 ก้านคู่แบบนี้เลยนะครับ และขอบนะครับก็จะอัปเกรดจากเดิมนะครับ 17 เป็น 18 นิ้วนะ ก็จะเหมือนกับตัวปัจจุบันเป๊ะเลยนี่นะครับ หน้ายางที่เขาให้มานะครับคือขนาด 2 3 5 50/18 นะครับ ก็ยางขอบ 18 เนาะ ผมว่าไซส์กำลังดีนะครับ ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ถัดมานะครับ กระจกมองมุมนะครับมีมาให้อยู่แล้วเนาะ ไว้มองด้านหน้าและด้านข้างนะครับ เป็นอุปกรณ์ standard นะครับจากโรงงานเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็จะมีแบบนี้มาให้นะครับ เป็นแบบ LED ด้วยนะ สวยงามมากๆนะครับ สัญลักษณ์ไฮบริดนะครับก็มีไม้ครบนะประมาณนี้นะครับคิ้วต่างๆนะครับเขาตัดด้วยสีโครเมียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วขอบประตูนะครับหรือว่ามือเปิดประตูนะต่างๆจะเป็นโครเมียมมาเลยนะครับด้านหลังนะกระจกนะครับของรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นสีชาจากโรงงานมาให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือลูกค้าเดิมก็ได้ติดฟิล์มเพิ่มมาอีกชั้นนะทำให้มันกรองแสงได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ เดิมๆก็ดีอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นตัวกรองแสงจากญี่ปุ่นมาเลยนี่นะครับไปดูด้านหลังต่อดีกว่านะครับว่าด้านหลังเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะคันนี้ ด้านท้ายนะครับอย่างแรกที่เราจะพูดถึงกันนะก็คือเจ้าสปอยเลอร์หลังนะครับนี่สปอยเลอร์หลังเนี่ยมีมาให้จากโรงงานเลยนะครับไฟท้ายนะครับก็โดดเด่นมากๆเนาะเพราะไฟท้ายเนี่ยเขาให้แบบ LED มาเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากๆนะไล่เรียงถัดมานะครับก็คือตัวคิ้วนะครับคิ้วเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ให้โลโก้สัญลักษณ์ของ Toyota เป็นแบบไฮบริดนะจะมีสีออกสีฟ้าๆเล็กๆน้อยๆเนาะทำให้รู้ว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เซ็นเซอร์นะครับก็มีไม้ครบเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะครับที่มีแบบ4จุดแบบนี้นะครับและยังไม่พอนะครับก็ยังมีเรื่องของกล้องนะครับกล้องมองหลังเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าของเดิมได้อัปเกรดมาให้เรียบร้อยเลยอีกอย่างนะครับคันนี้เนี่ยเป็น E4 เนาะ E4 เนี่ยก็คือเจ้าระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นแบบ4ล้อนะนี่ทำให้มันเกาะถนนกว่ารถทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นเวลาฝนตกถนนลื่นนะครับรถคันนี้เนี่ยจะควบคุมการทรงตัวได้ดีกว่าขับเคลื่อน2ล้อนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะรถพวกนี้เป็นรถครัวครอบครัวเราต้องสำคัญที่สุดอยู่แล้วนะครับ เหลือไปเห็นสติกเกอร์นะครับคันนี้เนี่ย เจ้าของเดิมนะครับได้ออกที่โชว์รูมพีกษัตนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับก็เป็นโชว์รูมรถนำเข้านะครับรถคันนี้เนี่ยเจ้าของเป็นลำดับเดียวเลยมือเดียวป้ายแดงนะครับแล้วก็ดูแลที่ศูนย์พีกษัตตลอดด้วยนะเวลาเปลี่ยนถ่ายนะครับหรือเช็คระยะนะครับเข้าที่นี่ตลอดเลย ก็ลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่คันนี้นะครับก็สามารถดูแลที่พีกษัตต่อก็ได้นะครับหรือว่าเข้าศูนย์โตโยต้าก็ได้นะครับ ดูแลง่ายครับโตโยต้าดูแลไม่ยากนะครับ ไปดูเจ้าห้องเครื่องต่อดีกว่านะครับว่าห้องเครื่องเนี่ยจะหน้าตาแบบไหนนะครับและสวยงามขนาดไหนนะครับไปดูกันเพื่อนๆ หน้าตาของเจ้าเครื่องยนต์ไฮบริด คันนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์ที่เขาเลือกใช้นะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.5 นะครับหรือ 2,500 ซีซีนั่นเองนะครับทำงานควบคู่กับระบบไฮบริดนะครับต้องบอกกันว่ามันเป็นรถที่ประหยัดพลังงานมากๆนะประหยัดกว่ารถทั่วๆไปนะครับ เยอะเลยประมาณ 20-30% เลยแหละเพราะว่าเวลาเราวิ่งนะครับในเมืองหรือว่ารถติดๆนะครับถ้าเผื่อแบตเตอรี่เพียงพอนะเขาไม่ใช้น้ำมันนะครับแม้แต่หยดเดียวเลยนี่คือข้อดีของเขานะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างหรือว่า body หลักกันก่อนดีกว่านะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อย่างแรกเนาะผมจะดูอย่างแรกคือหัวน็อตก่อนเลยนะครับหัวน็อตคันนี้เนี่ยยังไม่เคยมีการแกะนะครับหรือว่ามีการถอดนะครับเพื่อทำสีฝากระโปรงเลยนะครับน็อตแก้มนะครับยังไม่มีการขยับนะครับคานหน้ายังสวยงามเหมือนเดิมหมดเลยนะครับก็ข้างหน้าเนี่ยผม สรุปได้เลยนะว่าไม่เคยมีชนแน่นอนนะครับด้านหน้านะครับสวยงามมากๆเนาะสติกเกอร์ทุกอย่างนะครับที่มาจากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดเลยนะแบบนี้ฝาก็ยังเป็นฝาแท้โตโยต้าเนาะนี่มีมาให้แบบนี้เลยนะครับโครงสร้างเนี่ยจริงๆนะคันนี้ผมดูมาแล้วล่ะรอบนึงนะผมขออนุญาตสรุปเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับถ้าเป็น body เนี่ย10เต็มนะผมให้คะแนนเต็ม10เลยนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ 100% นะให้10เต็ม10เลยนะครับแล้วก็ผมนะครับพร้อมจะบันทึกนะครับในสัญญาซื้อขายได้เลยนะว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับถ้าเผื่อว่ามีอุบัติเหตุนะครับชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเรายินดีรับซื้อคืนนะครับ 100% เลยนะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่องสีสันต่อดีกว่านะครับว่าสีสันคันนี้เนี่ยเต็ม10ผมจะให้เท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูนิดนึง ปิดก่อนนะครับเวลาปิดก็ปิดง่ายๆนะครับแค่นี้เองนะครับเวลาปล่อยฝาก็ปล่อยได้เลยฝาโปร่งนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับสีสันตัวกระจังหน้าไม่ต้องพูดถึงเราเพิ่งเปลี่ยนมากันชนเพิ่งเปลี่ยนมานะครับไม่มีรอยแน่นอนนะแก้มด้านซ้ายโอเคสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะครับกระจกมองข้างนะไม่มีนะครับประตูด้านซ้ายนะครับประตูกลางนะสวยงามนะครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับสวยงามสวยงามครับผมฝาท้ายนะครับก็เรียบร้อยเนาะ สีสันค่อนข้างดีเลยนะครับก็กันชนท้ายไม่มีอะไรเลยนะครับสีสภาพดีนะครับ ด้านหลังฝั่งขวาก็สวยงามนะครับตรงกลางก็เรียบร้อยดีนะครับไม่มีอะไรไม่มีร่องรอยนะครับ โอเคประตูหน้าขวาเรียบร้อยดีนะครับกระจกมองข้างก็ไม่มีเลยนะครับ โอเคสวยงามมากๆนะครับ โอ้ฝาโปร่งมีรอยนิดนึงครับผมนี่เป็นรอยน่าจะเป็นสะเก็ดหินแล้วก็มีสีแต้มมานะครับนิดเดียวนะฮะ ตรงแก้มก็นิดเดียวนะครับไม่เยอะโอเคนะครับสีโดยรวมเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างดีนะถ้าเผื่อว่าเราให้คะแนน10เต็มนะครับผมขออนุญาตให้ที่ 9.8 เลยแล้วกันเนาะเพราะว่ารอบคันเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะมีแค่สะเก็ดหินเล็กๆนะครับที่เกิดจากการใช้งานนะครับนิดเดียวเองนะครับไม่กวนใจแน่นอนนะครับไม่ต้องทำก็ยังไม่มีความรู้สึกอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่ารถมีรอยประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในต่อดีกว่านะครับว่าภายในเนี่ยจะน่าใช้ขนาดไหนนะทำไมมันถึง ขายดีมากๆและทำไมคนถึงนิยมนะครับไปดูกัน ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับคันนี้เนี่ยกุญแจเขานะครับจะเป็นแบบ Smart Keyless Go เนาะแค่สอดมือเข้าไปแบบนี้นะกระจกก็จะกางเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประตูเนี่ยจะปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ามีข้อแม้นะต้องขอให้กุญแจเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเรานะไม่เกิน75เซนนะครับ โอเคอย่างแรกนะครับภายในเนี่ยสีของตัวเจ้า ALPHARD คันนี้นะเขาให้มันแบบสี two-tone แล้วกันนะครับจะให้สีนะครับของวัสดุเนี่ยเป็นสีดำนะครับแบบนี้แล้วก็แผงข้างนะครับหรือว่าตัวเบาะนะจะให้เป็นสีครีมนะทำให้ได้อารมณ์ทั้งสปอร์ตและ luxury มากๆนะครับ สีครีมเนี่ยมันทำให้ดูสว่างเวลากลางคืนนะครับหรือว่าของหล่นเนี่ยมันทำให้เก็บของง่ายหาของง่ายนะ ก่อนจะไปเบาะพาดูแผงข้างก่อนดีกว่านะแผงข้างเนี่ยยังไม่พอนะครับนอกจากจะได้2สีแล้วนะเขายังมีตัวลายไม้นะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับมีมาให้เลยพร้อมกับ trim นะ ตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะ สวยงามจริงๆนะครับกระจกไฟฟ้านะครับคงไม่พูดถึงละมันเป็นออโต้อยู่แล้วล่ะทั้ง4บานนะครับเพราะรถระดับนี้อยู่แล้วนะครับ มาพร้อมกับตัว Memory เบาะนะครับที่เป็นแบบ3ตำแหน่งนะ ไม่ว่าจะเป็นคนรถหรือจะเป็นเราขับเอง หรือจะเป็น ภรรยาเรานะครับ ก็สามารถขับได้เนาะและสามารถเซตเบาะได้เลยนะครับอ่ะไปดูภายในกันต่อดีกว่านะครับ ภายในเนี่ย ขออนุญาตขึ้นนั่งนิดนึงแล้วกันเนาะ คันนี้เนี่ยเขาให้สีแบบสีครีมเนาะที่เป็นตัวเบาะนะครับทำให้ดูสว่างแล้วเนี่ยก็ยังไม่พอนะครับ ด้านหน้านะครับยังเป็นแบบไฟฟ้าด้วย ปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ เป็นไฟฟ้ามาเลยนะ ผมจะพาไปดูนะครับออปชั่นต่อมาดีกว่านะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับก่อนเราจะไปไล่เรียงอุปกรณ์ต่างๆนะ ผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนแล้วกันนะนี่เหยียบเบรกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม push start แบบนี้ เบาะก็จะสไลด์เข้ามานะครับ ในตำแหน่งที่เราเซตไว้ด้วยนะ เป็นแบบอัตโนมัติเลยนี่นะครับ เจ๋งมากๆ อย่างแรกนะครับพวงมาลัยเนี่ยวัสดุที่เขาให้มานะครับ เป็นแบบหนังนะครับ หนังแท้ตัดด้วยลายไม้นะครับ ทั้งบนและด้านล่างนะ ก็จะสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็จับถนัดมือมากๆนะ เวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยผมว่า เวลามีแล้วมันจับถนัดมือนะครับ มีแล้วจับถนัดมือกว่าตัวหนังธรรมดา เพราะมันไม่ค่อยลื่นด้วยนะครับฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นพวกชุดควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ หรือว่ารับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงมีครบเลยนะครับ ฝั่งขวานะก็จะเป็นตัว control หน้าจอต่างๆนะครับว่า เราอยากดูอะไรนะครับ มาดูได้หมดเลยนะครับ อุณหภูมิการกินน้ำมันนะครับ อะไรพวกนี้ฟังก์ชันของไฮบริดนะครับว่าทำงานอะไรอยู่นะ ตัวนี้เนี่ยมีไมค์ครบเลยนะครับ ส่วนเรือนไมล์นะหน้าปัดของเขานะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นตัวบอกสถานะของตัวไฮบริดเนาะว่าจะเป็นการชาร์จแบตอยู่หรือว่าขับในโหมด Eco อยู่หรือเป็น Power นะครับที่ใช้พลังงานสูงๆอยู่นะครับ ก็ดูจากเรือนไมล์ฝั่งซ้ายได้เลยนะ ฝั่งขวาก็จะเป็นตัวมาตรวัดความเร็วเนาะตัวนี้เนี่ยมีสูงสุดถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ ก็ครบครันอยู่แล้วล่ะผมว่ามันครบถ้วนนะครับ อันเล็กนะครับที่เป็นตัวอยู่ฝั่งซ้ายนะ ก็จะเป็นตัวอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นตัวการบอกปริมาณของน้ำมันเนาะว่าเต็มถังหรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่เต็มอ่ะเหลือไปดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้เนี่ยผ่านการใช้งานนะครับมาแค่108,000กิโลเท่านั้นเองนะ ที่สำคัญนะครับเขาดูแลศูนย์นะครับพีกษัตตลอดด้วยนะ ไว้ไงออกที่ศูนย์เขาแล้วก็ดูแล service เขาตลอดเลยไมล์เนี่ยผมถือว่าไม่เยอะนะ น้อยมากๆนะครับ นี่ใบ tag ยังอยู่เลยนี่ครับใบ tag อยู่นี้ เปิดให้ดูเปิดให้ดู นี่ครับ จากโชว์รูมเขาเลยนะครับพีกษัตแล้วก็เข้าบริการครั้งต่อไปเนี่ยที่ 110,000กิโลนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันตรงกลางต่อดีกว่านะครับ ว่าฟังก์ชันตรงกลางเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมเริ่มจากอย่างแรกเนาะ วิทยุนะครับวิทยุเนี่ยเจ้าของเดิมเขาก็ได้อัปเกรดมาใหม่นะครับ อัปเกรดเป็นแบบของตัว Kenwood นะครับ Kenwood เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของมัลติมีเดียแล้วหรือว่าเรื่องเสียงนะครับ คุณภาพเสียงเขาค่อนข้างดีเลยนะ ชัดเจนมากๆเสียงค่อนข้างใสนะครับ ฟังก์ชันที่มีมาพื้นฐานนะครับ ก็จะมีไมค์ครบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น tuner นะครับก็คือ FM AM ระบบ telephone นะครับ iPod iPhone นะ หรือว่าบลูทูธนะครับ USB นะครับ มีไมค์ครบเลยฟังก์ชันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแอร์เนี่ย แอร์ของเขานะครับ standard โรงงานเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ สามารถแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ อุณหภูมิเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนนั่งร้อนคนขับหนาวนะครับ แยกกันได้เลยนะ แล้วก็แอร์หลังสามารถควบคุมที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่กดเรียนหนึ่งครั้งนะ เราก็สามารถเปิดปิดแอร์ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าเราอยู่ด้านหลังนะ เราสามารถ control เองได้ด้วยนะครับ เกียร์นะครับตำแหน่งเกียร์ของเขาก็ใช้งานง่ายๆนะครับ P R N D นะครับเหมือนรถทั่วๆไปเลยนะ แต่ว่ายังไม่พอนะเขายังพ่นโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยสาธิตให้ดูก่อนแล้วกัน นี่ฝั่งขวาปุ๊บนะครับ เราสามารถบวกลบได้ด้วยนี่ทำให้ขับสนุกมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าเผื่อว่าเป็นพ่อบ้านที่เราอยากจะสายซิ่งด้วยนะครับ ก็ยังทำได้นะครับ หรือว่าอยากจะเร่งแซงนะครับ ก็ยังทำได้นะ ก่อนไปตัว P นะครับ ก็ดูที่เกียร์ R นะครับ พอเราเข้าเกียร์ R ใช่ไหมก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ ติดมาให้แบบนี้เลยนะครับ พร้อมเส้นกะระยะนะครับ สีแดง สีเหลือง สีเขียวนะครับ ถ้าแดงก็แปลว่าใกล้จะชนแล้วนะครับ ก็พยายามเบรกได้แล้วนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ต่อมาวัสดุข้างๆเกียร์นะเขาให้เป็นแบบลายไม้นะ ลายไม้สีน้ำตาลเหมือนกับพวงมาลัยและแผงข้างแล้วกันเนาะ ผมว่ามันสวยงามมากๆนะครับ ดูหรูดีนะครับ ดูหรูมากๆนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ก็มีไม่ครบนะ ไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับระบบ auto brake hold นะครับ หรือว่าจะเป็นโหมดของ EV โหมดนะ ที่วิ่งแบบไฟฟ้าล้วนนะครับ 100%ก็สามารถทำได้ แต่ว่าขอ ให้มีนะครับแบตเตอรี่อย่างน้อยคือ 4 ขีดขึ้นไปนะครับระบบ traction control ต่างๆนะครับ ก็คือตัวการลื่นไถลนะครับ มีไม่ครบ ระบบ Eco Mode นะครับ ก็มีไม่ครบเลยนะ ฟังก์ชันค่อนข้างดี ที่ปัดน้ำฝนนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะมีไฮไลท์อย่างหนึ่งคือ นอกจากจะปัดหน้าเนี่ยเป็นแบบ auto แล้วนะ ปัดหลังนะครับ ก็มีมาให้ด้วยนะ ปัดหลังเวลาเรา เจอฝนตกหนักๆใช่ไหมครับ ข้างหลังเนี่ยวิสัยทัศน์อาจจะมองทำให้แย่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามีละอองน้ำมาติด แต่ว่าถ้าเป็นรถที่มีปัดหลังนะครับ มันจะช่วยนะครับ ให้กระจกบานหลังเนี่ยเราสะอาดมากยิ่งขึ้นนะก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ เหลือไปข้างบนนะครับ ไปดูต่อดีกว่า ด้านบนเนี่ย option ที่ให้มานะครับ กระจกของเขานะครับเป็นแบบ EC Mirror นะ หรือว่าเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ เวลาคนอยู่ข้างหลังหรือว่าคันหลังเปิดไฟสูงใส่นะครับ มันจะไม่แยงตาเรา มันจะ drop แสงให้เองนี่ ฟังก์ชันนี้ดีมากๆนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะมี rain sensor หรือว่าตัว ควบคุมปริมาตรน้ำฝนนะครับ แบบอัตโนมัติมาให้ด้วยนะ ก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับ ก็บางคนเห็นว่าดำๆเยอะๆนี่คืออะไรนะครับ ไม่ต้องมาตกใจไม่ต้องมายุ่งอะไรมันนะครับ มันเป็นตัวจับปริมาณน้ำฝนนะครับ หลังคานะครับ รุ่นนี้เนี่ย เราสามารถนะเปิด moonroof ได้นะครับ เป็นแบบ twin moonroof เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมือต้องเปิดเองแบบนี้ นะครับ เพราะด้านหน้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ ใช้มากๆก็คือด้านหลังมากกว่า เผื่อบางทีเราไปเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ หรืออยากจะให้ลูกๆนะครับ ขึ้นเอาหัวขึ้นไปรับลม ดูดาวนะ ข้างหลังนี่สำคัญนะครับ เราจะเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ แบบนี้ กด1ครั้งก็จะเป็นการเปิดนะ ไฟฟ้า โอเค กดอีก1ครั้งก็เป็นการปิดนะครับ แบบนี้ ทำงานด้วยไฟฟ้านะครับใช้งานง่ายส่วนปุ่มข้างๆนะของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มการเปิดปิดประตูสไลด์เนาะด้านหลังเผื่อว่าเราไม่ได้ขับเองนะครับมีคนรถขับให้ก็บอกเขานิดนึงว่าถ้าเผื่อผมจะมาแล้วช่วยเปิด Open ให้ผมหน่อยนะครับประตูจะสไลด์แบบนี้ปึ๊บนะครับหรือจะปิดนะครับเวลาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ปิดให้ผมหน่อยปึ๊บ ทำให้ใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็ทำให้เราดูเนี่ยเป็นลุคแบบอีกลุคนึงอ่ะคือลุคแบบ นักธุรกิจเนาะขึ้นมามีคนรถมาให้เลยนะครับแต่ถ้าเผื่อไม่ใช่คนรถนะถ้าเผื่อเราขับเอง ภรรยาเราจะเข้ามาหรือว่าลูกๆจะเข้ามาเราก็สามารถสั่งเปิดได้เลยนะครับดีมากๆฟังก์ชันนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ดีมากๆนะครับก็คือฝาท้ายเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะเพราะบางคันนะครับเขาจะไม่ให้ฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้ามานะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยได้ออปชันเต็มมานะครับก็คือสามารถกดเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะอ่ะถัดไปดีกว่านะครับผมขออนุญาตไปนั่งด้านหลังดีกว่านะทำไมรุ่นนี้เขาถึงชอบ ใช้กันมากๆเนาะมันนั่งสบายขนาดไหนนะขออนุญาตไปลอง ให้ดีนะครับเปลี่ยนจอหน้าใหม่เป็นแบบ Android ดีกว่า Android เนี่ยมันสามารถเล่นพวก YouTube ได้ใช่ไหมครับเวลาเราดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube มันก็จะเพลิดเพลินกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้ไม่แพงก็ด้วย10,000 กว่าบาทเองนะครับหน้าจอถ้าดีๆก็มา 20,000นะครับอัปเกรดหน่อยก็โอเคนะครับปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อดีกว่านะว่าด้านหลังเนี่ยจะนั่งได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานตามมาดีกว่าไป ก่อนไปเอานี้ลงนิดนึงปุ๊บ อ๋อลงยังไงนะอันนี้อยู่ข้างล่างโอเคนี่ ง่ายๆครับ มาแล้วมาแล้วด้านหลังนะครับ ต้องบอกกันว่านั่งได้จริงๆนะ ขนาดผมสูงประมาณ175เอ้ย173นะครับระยะของขาเนี่ยยังเหลือประมาณสัก15 เซนได้เลยนะ ไม่ติดเลยครับนั่งแล้วสบายไม่อึดอัดด้วยนะครับ นี่มีเท้าแขนกลางด้วยนะครับทั้งสองคนเลย ที่ไว้แก้วกาแฟนะครับแวะแก้วน้ำเนี่ยก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะทุกการเดินทางนะครับเพราะเหมาะเป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับแอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์ราวนะครับ ให้ความเย็นทุกที่นั่งเลยนอกจากจะเป็นด้านหน้าแล้วนะครับด้านกลางและด้านหลังก็มีให้ครบเลยนะครับทำให้เวลาเดินทางไกลเนาะไม่ร้อนไม่ร้อนนี่ม่านก็ยังมีนะครับม่านหลังนี่ม่านหลังแบบนี้นะครับเผื่อว่าด้านหลังเราจะ ต้องการกรองแสงอีกชั้นหนึ่งนะครับก็มีมาให้เลยจริงๆด้านข้างก็มีนะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับด้านข้างก็มีตรงผู้โดยสารตอนกลางนะครับมีไม่ครบเลยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ทีมงานช่วยดูหน่อยนี่ครับตรงนี้ด้านข้างก็มีนี่แบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นแบบอัตโนมือนะคือเราต้องดึงเองนะครับ ก็ช่วยกรองแสงให้อีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับประมาณนี้โอเคข้างหลังผมว่าผ่านครับนั่งสบายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายดีกว่านะครับว่าเวลาเปิดแล้วเนี่ยจะเก็บของหรือเก็บสัมภาระได้ขนาดไหนนะครับไปดูกัน โอเคฝาท้ายคันนี้นะครับก็สามารถเปิดจากรีโมทได้ด้วยนะครับเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะนี่ทำให้เวลาถือของไม่เยอะเนาะก็เอาของขึ้นมาได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไป เปิดจากข้างหน้านะครับหรือว่าเปิดมือโอเค เบาะนะครับถ้าเราเซตตำแหน่งนี้ไว้นะครับตำแหน่งเดิมนะไม่ได้ปรับนะครับของเนี่ยยังสามารถใช้ได้อีกประมาณ พูดผิดไว้ได้ประมาณหนึ่งนะครับเพื่อนๆเวลาเราไว้กระเป๋าเดินทางแบบเล็กนะครับก็ยังสามารถไว้ได้ 2-3 ใบนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะไว้มากกว่านั้นนะครับเราก็เดินหน้าไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถไว้ของได้เยอะเลยนะนี่นะครับเหลือเฟือเหลือเฟือนะแล้วก็เบาะตอนกลางเราก็เดินหน้าไปหน่อยหนึ่งเพราะรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรางแบบรางยาวนะครับยางยาวแบบอิสระเลยพูดผิดรางยาวแบบอิสระเลยนะครับนี่ทำให้เวลาเรา ไปหลายๆคนนะครับก็สามารถเฉลี่ยที่นั่งกันได้นะครับประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีนะแล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่สำคัญนะเวลาเราอยากจะไว้ของมากกว่านี้นะครับมันสามารถพับได้และแขวนได้ด้วยนะ สาธิตให้ดูนิดนึงแล้วกันนะ พับแบบนี้นะครับและเรายังสามารถแขวนข้างได้ด้วยนะครับ แขวนข้างเพื่อให้เราได้ใช้สัมภาระนะครับหรือพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยตรงนี้ให้เต็มที่ไปเลยนะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับคันนี้โอเค ขึ้นมาก็แบบนี้เองง่ายๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่านะครับว่าข้อดีของเจ้า ALPHARD 2.5 HYBRID คันนี้เนี่ยจะดีขนาดไหนนะครับและน่าใช้หรือเปล่านะครับราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะ น่าคบหาหรือเปล่าไปดูกันดีกว่า นี่ปิดง่ายๆเลยกดทีเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆหลังจากที่ผมนะครับพาไปดูทั้งภายนอกและภายในกันเรียบร้อยแล้วนะผมขออนุญาตสรุปข้อดีของเจ้ารถ ALPHARD คันนี้กันนิดนึงแล้วกันเนาะว่าน่าใช้ขนาดไหนนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยนะคันนี้เนี่ยเป็นตัว 2016 นะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเนาะที่สำคัญนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยนะแค่แสนก็ 7,000 โลเองนะครับแล้วก็ดูแลศูนย์ที่เขาออกมาเป็นประจำด้วยนะครับเรื่องที่2นะผมนะครับหรือว่าทางร้านเรานะครับได้แปลงหน้าจากตัว 16 นะครับแปลงโฉมมัน 20 มาเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เวลาขับไปเนี่ยจะเหมือนกับตัว 20 เป๊ะเลยนะครับ อย่างที่3นะครับในเรื่องของตัวฟังก์ชันนะครับที่เขาให้มานะไม่ว่าจะเป็นจอ DVD นะครับเบาะนะครับที่ให้มันแบบ Alcantara สลับหนังนะครับก็ทำให้มันมี ลูกเล่นนะครับที่ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นนะก็คือเรื่องของตัว โครงสร้างนะครับโครงสร้างเนี่ยถ้าให้10เต็มนะครับผมให้10ไปเลยนะคันนี้ไม่มีติเลยนะครับเพราะว่า body สวยจัดเลยนะครับแล้วก็เรื่องสีสันนะผมให้ไปถึง 9.8 เนาะเพราะมีรอยแค่เล็กๆน้อยๆเองนะครับใช้งานแทบไม่รู้สึกดีกว่านะครับเรื่องของสีนะโอเคนะครับเพื่อนๆคงอยากฟังแล้วนะครับว่าราคานะครับผมจะขายคันนี้เท่าไหร่นะครับคันนี้เนี่ยต้นตาลยูสคาร์นะครับ ขออนุญาตเสนอขายคันนี้นะอยู่ที่2ล้านนะครับกับ 90,000 บาทเท่านั้นเองนะเพราะว่า เพื่อนๆถ้าเผื่อท่านไหนเนี่ยอยากจะได้รถที่เป็นโฉมปัจจุบันนะครับและไม่อยากจ่ายแพงนะครับผมก็อยากจะแนะนำคันนี้นะนอกจากจะเป็นตัวไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันแล้วนะครับราคาก็ยังย่อมเยาด้วยนะ ไฟแนนซ์นะครับเราก็มีให้นะครับสามารถทำไฟแนนซ์ถึงสูงสุด6ปีนะครับผ่อนเฉลี่ยแล้วนะผมทำไว้อยู่ประมาณ 39,000 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกเลยนะฟรีดาวน์นะครับหรือออกรถบาทเดียวได้เลยนะครับตามโปรของทางร้านเราได้เลยนี่ออกรถบาทเดียว 39,000นะครับ6ปีเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่พอต้นตาลยูสคาร์นะครับขายแล้วไม่ขายเลยนะครับผมยังรับประกันหลังการขายให้นะครับอีก1ปีด้วยนะหรือ 20,000 กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือเกียร์นะครับรับประกันให้ไปเลยนะครับ1ปี 20,000 กิโลระบบไฮบริดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับอินเวอร์เตอร์นะรับประกันให้1เดือนนะครับไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับคอมแอร์เอาไปอีก1เดือนนะครับไว้ง่ายเนี่ยขายแล้วไม่ขายเลยจริงๆนะเรายังมีบริการดูแลหลังการขายให้นะครับอีกยาวๆไปเลยประมาณนี้โอเคถ้าเผื่อเพื่อนๆนะครับอยากดูรถคันนี้นะครับตัวจริงๆว่าอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถมาหาผมได้นะครับที่ต้นตาลยูสคาร์นะครับร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะหรือว่าใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเลยเวสเกตมานิดเดียวนะแต่ถ้ามาไม่ถูกนะครับง่ายกว่านั้นเลยหยิบมือถือขึ้นมานะครับพิมพ์ Google Map นะต้นตาลยูสคาร์นะครับก็จะนำทางเพื่อนๆนะครับมาถึงที่นี่ได้เลยนะครับอย่างง่ายดาย โอเคครับวันนี้เนี่ยถ้าเผื่อเพื่อนๆนะครับเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะและชอบในการรีวิวรถใหม่ๆของผมนะครับหรือว่ารถเข้าใหม่นะครับก็ฝากช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับที่ผมจะพามารีวิวนะประมาณนี้วันนี้นะครับผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆไปแล้วครับผมสวัสดีครั บ หล่อมากๆนะ เหมือนตัวปัจจุบันเลยนะครับ ไม่บอกไม่มีใครรู้เลยนี่